ไปต่อกันดีกว่านะคะวันนี้มีความบันเทิงมาฝากกันเลยนะคะขอแนะนำคุณผู้ชมนะคะว่าให้กดปุ่มลดเสียงก่อนชมนะคะเจ๊าะแจ๊ะริมจอวันนี้เรานำเสนอเลยความขี้เล่นสุดทะเล้นของสายฟ้าพายุไปชมกันเลยค่ะในช่วงเจ๊าะแจ๊ะริมจอ
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ
คุณขาไม่ได้มีแค่หมอปลาที่ขยันเรียกป้ารัตนาเขานะคะนี่เลยค่ะพี่พายุคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือโทรโคงเห็นป้าหวานเจี๊ยบผู้จัดการแม่ชมกำลังเคลิ้มของงีบพักสายตาอยู่หน้าเซ็ตพอดีอ่ะเห็นที่ต้องโดนปลุก
โดนบูลลี่
ป้าไม่ได้ไปไหนเลย
นี่แหละค่ะที่เขาเรียกโดนดับฝันของจริงเจ้าแฝดขยันเรียกประหวานถี่ๆจนหูอื้อสักขนาดนี้คงไม่ต้องนอนกันแล้วละจ้าหลานเรียกแปลว่าหลานรักแต่งานนี้เจ้าแฝดคงรักประหวานหนักมาก
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ